สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมา ชวนทำสบู่ล้างหน้าค่ะ วัตถุดิบเราก็จะมีสบู่เดอลีฟค่ะ สามารถซื้อที่เซเว่นได้นะคะ ราคาก้อนละ ห้าสิบแปด บาทค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเกลือนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบหก บาทค่ะ สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปค่ะ เราก็แกะ สบู่เลยค่ะ สบู่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ขวดเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมสบู่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย ตอนจะใช้เราก็เขย่าใช้ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้สบู่แก้สิวแก้ฝ้าได้แล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ